ขอเสียงชัยโยดังๆให้นายกทีครับใช่ ใช่ รอแล้ว ก็
ขอเชิญเราพี่น้องตัวตา ป้าปนาอาชิ
กำลังใจให้พวกเราเราไม่เล่นเราถือว่าปีหน้าคอยมากันไหมนะครับเอาเป็นว่าเราจะให้ท่านนายก
นะคะ ประธานกรรมาธิการตำรวจนะคะค่ะแล้วก็ท่าน พีรพันธ์สุวรรณโอภาสท่านที่ปรึกษาท่านเลขาภูริทัศน์รัตนาภาหุนะคะสจโองของพี่น้องประชาชนนะคะที่ค่าเสียไม่ได้นะคะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะคะนิดนึงนะคะ นะอบจเองได้ตั้งงบประมาณไว้นะคะจะจัดยิ่งใหญ่นะคะเรื่องประเพณีชักพระนะคะจะไปจัดที่หน้าข้างสวนหลวงรอกาวนะคะคืนนั้นเราจะมีการแสดงนะคะศิลปินพื้นบ้านนะคะแล้วก็ออกร้านจำหน่ายของพื้นบ้านนะคะก็มีการกินต้มนะคะแข่งขันกินต้มและจะไปแทงต้มกันที่ข้างสวนหลวงรอกาวนะคะจะจัดเป็นงานยิ่งใหญ่นะคะจัดตั้งแต่วันที่ 27 นะคะ ถึงวันที่2นะคะที่สวนหลวงรอกาวไปชมนะคะฟรีตลอดนะคะห้านอาจจะมีอาหารพื้นบ้านแล้วก็ให้ทานกินฟรีนะคะวันนั้นเราจะมีข้าวต้มนะคะในคืน30จะมีข้าวต้มเลี้ยงพี่น้องประชาชน10 หม้อนะคะจากใจนายกต้อยนะคะเชิญชวนพี่น้องไปเที่ยวกันอีกนะพี่น้องนะ มีรำวงเวียนครอบกันทุกคืนนะคะกราบขอบคุณแจ้งให้พี่น้องสาวอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
กับเอา
ที่เนี่ยยินดีจะทำงานรวมกันนะคะที่เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนนะคะวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะดีนี้ต้องกราบขอบคุณน้องทุนสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะแล้วกราบขอบคุณพ่อค้าแม่ค้ายกลุ่มโอท็อปนะคะ ที่ได้มาออกร้านค่ะเลิฟอยู่ค่ะโอเคค่ะ
ครับ คือกำลังใจ นะครับ
ที่รักทุกฐานนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็น ประเพณีใหญ่ของทุกปีนะครับบุญสารทเดือนสิบเป็นประเพณีที่ชาวนครศรีธรรมราชทุกคน อยู่แก่ไหนก็ต้องกลับบ้านครับ วันนี้ท่านนั้นทุกคนนะครับในฐานะผมเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์อยู่นะครับก็จะผลักดันเรื่องนี้ครับ ให้เป็นการท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยได้นะครับอยู่ในแผนการท่องเที่ยวของททท.ของประเทศไทยได้ว่าเดือนสิบต้องลบมาเที่ยวคอน คอนต้องไม่เป็นเมืองรองต้องเป็นเมืองหลักก็ได้นะครับแล้วก็วันนี้ต้องชื่นชมทางคุณไพฑูรย์ อินทศิลานะครับแล้วก็เนเน่นะครับ ยุทธนานะครับแล้วก็พี่น้องหลายๆคนที่รวมกันจัดงาน เปรตนะครับเพราะว่าเดือนสิบเขาถือว่าการจำลองเปรตหุ่นเปรตเนี่ยเหลือมดีเหลือมการทำของคุณไพฑูรย์ อินทศิลาเป็นที่ชื่นชมนักท่องเที่ยวเขาไม่รู้กับ เมืองจีนเขาไม่ได้มีเปรตไม่ได้มีพี่เปรตเขามีแบบเราวันนี้เราต้องทำสิ่งเหล่านี้ครับเป็นอัตลักษณ์ของคนนครนอกจากหนังตะลุงมโนราเรามีเปรตเรามีงานเดือนสิบนะครับเราเป็นอัตลักษณ์ดึงดูดนักท่องเที่ยวว่าเดือนสิบลบมาคอนแล้วมาเที่ยววันเดือนสิบนอกจากมาเรียนรู้วิถีชีวิตว่าการทำบุญเดือนสิบเป็นอย่างไร เราได้เรียนรู้ว่ามีอะไรบางเรื่องราวของเดือนสิบนะครับกาวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารวมนะครับผมมีโอกาสติดตาม ทางโซเชียลมีเดียนะครับก็เห็นคนเต็มทุกวันนะครับแก่ลานท่ากลางจังหวัดนะครับก็คิดว่าปีหน้าเราก็คงหาสถานที่ที่ใหญ่กว่านี้จัดรองรับพี่น้องนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็พร้อมสนับสนุนอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและการบุญกุศลที่เราได้ทำในบุญสารทนี้นะครับการอนุโมทนาสาธุให้ทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรง มีความมั่นคงในชีวิตได้ร่ำรวยเงินทองตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ